สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะ
อืม
กับแม่ต้อยกับคุณยายนวลค่ะ
อืม
มื้อนี้ แม่ต้อยขออนุญาตคุณยายนวลเนาะค่ะเนาะ คุณยายนวลเพิ่นจะกลับบ้านค่ะ เพิ่นจะกลับไปยามบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นได้ของฝากนี่ค่ะ โอ้
จ้าปลาแดกแซ่บบ้านเลิงอำเภอเลิง
ได้ปลาแดกค่ะปลาแดกแบบหลายปุกเลยค่ะคุณนะ ได้ปลาแดกแบบหลายปุก อันนี้ก็ปลาแดก ห้าปุกค่ะ กับ ขวดเนาะค่ะ บานนี้แม่ต้อยก็จะมาทำการห่อ กระปุกปลาแดกให้คุณยายนวลเนาะค่ะ
อ๋อเบิ่งอยู่เบิ่งเจ้าของรถอยู่
เอาเบิ่งเจ้าของรถ
บ่จื้อป้าย
บ้านรถผู้ใด คุณยายเพิ่นสิกลับก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ค่ะจะมาบอกคุณยายว่า จะไปหลายมื้อหลายเด้อคุณยายว่าซั่นดอก ไปหลายมื้อหลายหมู่คิดฮอด
บ่หลายดอกจัก11มื้อ
จัก11มื้อ คุณยายว่าสิไป11มื้อ โอ้11มื้อมันก็โดนอยู่เด้คุณยาย
อืม
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงแบบถุงสะอาดเนาะค่ะ ถุงสะอาดแม่ต้อยก็จะ เอาห่อกระปุก
จ้า
ปลาแดกให้คุณยายค่ะ เพราะว่ามันจังจะบ่ได้ถืกรถเนาะค่ะ นี่แบบหอมเลยคุณยาย แมงวันก็บ่ลงบัดเฮาห่อแนวนี้แล้ว นี่ค่ะ จะห่อแบบนี้ให้คุณยายเนาะค่ะห่อใส่ถุง มันจังบ่แตกบ่หยัง เวลาไปนำรถ กินฮอดยาย บ่มีหมู่กินข้าวแล้วบัดนี้แม่ข่อย
อืม บ่นั่นก็บ่อยู่ดนดอกวันที่ 9น้องน้อยก็สิมาแม่นบ่
โอ้ย
เออแม่ก็สิได้มาคือเก่า
มาไว้เด้อคุณยาย
จ้า
หมวดอยู่ทั้งพี่บ่มีหมู่กินข้าว
บ่มีอีหลี มีผู้เฒ่าผู้เดียวโลด
ตื่นข้าว
ดึงไปดึงมาก็รถสิขาด เออ
ตื่นเช้าขึ้นมาพอได้เอิ้นว่าคุณยายมากินข้าวพอได้ว่าแล้วบัดมิดจีรีแล้วบัด นี่ค่ะห่อแบบนี้เลยแบบดีเลยค่ะ บ่มีอันนั้นข้าว แมงมีแมงวันบ่มีข้าวบัด คุณยายเพิ่นนั่นสะออนปลาเนาะค่ะ มันเป็นปลาลงลี
อืม ปลาเข็งตัวเดียวอ้อยต้อย
ปลาลงลีค่ะ บัดนี้คุณยายเพิ่นสะออนบ่ต้องบายแม่เดี๋ยวค่อยบาย เพิ่นจะอ่อนเพิ่นละให้ ลูกหลานเอามาให้ เฮ็ดปลาแดกไปไว้ถ้ากินอยู่บ้านเนาะค่ะเพราะว่าทั้งบ้านคุณยายปลามันบ่หลายเนาะคุณยาย
บ่หลายอึด
แต่ว่าคุณยายเพิ่นมาสะอ่อนเพิ่นละเฮ็ดเอาปลาแดกค่ะ
พุ่นน่ะ
<laughs> แต่ว่าหลายถุงนึงติเดี๋ยวจังสิสอนหลายๆถุงให้
อืม
จักหน่อยปลาขอนได้แม่บัดนี้
นั่นแหล้ว
ปลาขอนจักหน่อย
เพิ่นว่านั่นเอ้ยเอาฝาขาวต่อยต่อย
แม่น
ข่อยสิทาเอาฝาขาวพนายายตรวจว่า โอ้ยอย่าเว้าให้อิสาเลยซั่นดอก
อันนะ
สิไปสาหยังก็อยู่เฮ็ดเอาตัวเพิ่นว่า
อันแม่นอีหลี ปลาขาวปลาตะเพียนปลานั่นหลายหลายยามปลาขวดนั่น
อืม
เพิ่นให้ข้อยเฮ็ดเพิ่นให้ข้อยคั่วให้ซุปี
อืม
หลายอีหลี บัดห่ายามนั้นเจ้าก็สิได้เฮ็ดเอาอีกเนาะเพราะว่ามันหลาย
เออมาก็สิทันอีกอยู่ดอกเพราะว่าเขาก็
อันนี้
สิเหลือง
เจ้าเอาไปเจ้าไขเด้อแม่มันอยู่จั่งซี้ล่ะมันจังอั่นแมงวันจังบ่เข้า
เออ อืม
มันจังสิบ่เป็นเนาะอันนี้สงสัยของอิหล่าบ้านนาเด้เนาะ
นี่ล่ะวันหน้า
ตัวนี้เป็นแล้วเด้นี่
เป็นแล้ว
บัดห่าเจ้าอยากกินจื้อปุกเอา
อืม
ตัวนี้ของอิหล่าบ้านนาอิหล่าบ้านนาก็ได้ปลาแดกฝากคุณยายปุกหนึ่งเนาะค่ะ นี่เด้อแม่อันปุกฝาแดงๆอันจื้อได้อยู่ดอก
จ้า มันเค็มกัน
โอ้ยอันซ้อนปลาแดก
ซ่อนอีหลีเป็นละจับบ่มาจำกินเทื่อละโตพุ่น
เดี๋ยวอันขอซ้อนให้อีกก่อนซ้อนหลายๆถุงโลดมันจังไปฮอดบ้านมันจังบ่อันไปซ้อนอีก ถุงเฮาบ่อึด นี่นะ
อืม
ใส่เนาะ
จ้า อื
อ๋อ
ม
แตกดีเลยว่ะ บ่มีข้าว อ๋อ
อืม
เรียบร้อยซ้อนสองอันถุงให้คุณยายค่ะเพื่อว่าย่านมันแตก ตัวนี้อัน ข้อยสิเอาตัวนี้ไม้ไว้เจ้าดีกว่าแม่ตัวมันเป็นสิเอาใส่ถุงขาว
อืม
มันจังอันหาเจ้าอยากกินข้อยจังสิกินง่าย
อืม
ข้อยจังสิซื้อให้
นี่ล่ะจักหน่อยก็เดินทางแล้วพี่น้อง
เดินทาง
เดินทางออกตอน5 โมงแลงนี่ล่ะติเนาะ
ก็ขอให้คุณยายเดินทางปลอดภัย ว่าสิได้ไปส่ง ว่าสิได้ไปส่งบ่ได้ไปส่งซ้ำ <laughs> พอดีรถเพิ่นมีธุระไป บ่มีเหม็นบัดแม่เอาขึ้นรถตู้ก็บ่มีเหม็นบัด ซ่อนหลายถุงปั่น พูดอะพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะตอนซ่อนน้ำคุณยายค่ะ
อืม
ซ่อนอีกก่อน
กินเป็นปีพุ่นแล้วปีสองปีพุ่นแล้ว ถ้าสั่นเขาสิว่าบ่เก็บเห็ดมามันเฮ็ดปลาแดกบ่ได้ดิ <laughs> มันบ่คือปลาเด้เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดตัว
ซุ่มมัน
ปลานี่หลายประโยชน์ปลานี่
ซุ่มกระเป๋าอันนั่นจะเอาขึ้นน้ำกลนบ่แม่อันนี้ไปขึ้นก่อนเนาะ
อืมอืม อืม
ตัวนี้เดี๋ยวห่อตัวนี้อีกก่อน
อืม
ห่อเอาตัวนี้อีกก่อน
เดี๋ยวเราไปเอามา แล้วเขากินหมดแล้วก็เลยเอาเมื่อ นี่เขาเบิ่นกินแล้วเขาว่า
แม่นอยู่นี่บ่อึดปลาแดกกินดอกค่ะ
อืมปลาแดก
เพราะว่าปลาหลายอยู่ทางยโส
ปลาเขาเจ้าบ่อึดดอก แต่ละทงนี่เขาเจ้ามีตั้งแต่ปลาน้อยเฮ็ดปลาแดก เอามาเทื่อละบ่น้อยแต่ละมื้อแต่ละคนน่ะเพิ่นว่าจักหน่อยปลาขาวก็ลงแล้ว ก็จังเฮ็ดเอาว่าซั่นเฮ้ย เว้าว่าอยากให้เมื่อแล้วโอ้ยยายทวดว่า หันละเมื่ออย่ามา ห้อย
สิมาเฮ็ดปลาแดกอยู่ติ
เดี๋ยวมาเฮ็ดปลาแดกอยู่มาเก็บกระปูอยู่นี่อยู่
นี่ก็เป็นปลาแดกอยู่เด้อค่ะได้5ปุก6ปุก
ได้ หก
ได้6ปุกปลาแดกตาสะอ่อน ถุงเฮาบ่อึดดอกซ้อนลงไปให้มันดีๆ พอไปฮอดพุ่นคุณยายจังแล้วจังสิบ่ได้ซ้อนถุงอีกเนาะค่ะ
อ่า
ซ้อนอีกกันเนี่ย
เออ มันเหม็นแค่บ่บิ๊กว่า อ้าวก็เหม็นตัวปะเด้ ชอบกินไปย้อนมันไม่เห็นกินขี้ขาของกาก
บ่เหม็นบัดนี้แม่บ่เหม็น
อืม
บ่เหม็นห่อถุงดีแล้วค่ะบ่มีเหม็นใส่เทิงรถตู้เท่าไรมื้อก็บ่เหม็นบัดนี้เพราะว่าถุงอันนี้ก็เป็นถุงแบบดีแบบนะบ่มี แมงวันบ่มีให้กิน ให้เขา ค่ะปานนี้ก็ แม่ต้อยก็ สิเอาขนปลาแดกนี่ขึ้นไปใส่รถให้คุณยายเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ก็สิเตรียมของไว้ให้กับแม่ต้อยก็สิไปขนเอาเสื้อเอาหยังของคุณยายอีกจักอันข้าว
อ่า
บัดแม่ต้อยก็ สิขอปิดคลิปนี้กับคุณยายนวลไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ
จ้า จ้ากดไลค์กดแชร์แน่
ค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยกับคุณยายนวลค่ะ คุณยายนวลเพิ่นเมือก็คิดฮอดเพิ่นอยู่เด้พี่น้องแม่ต้อยอยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้
อืม อืม
เพิ่นแฮงหยุดหลายมื้อเนาะคุณยายเนาะ
มา 2 อาทิตย์3 อาทิตย์
ค่ะ
โอ้ย2 อาทิตย์กว่า
สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็เอาไว้ส่ำซะก่อนเด้อค่ะกับคุณยายนวลสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า กุ๊กกิ๊กเกินไปบุล่ะ